หากเพื่อนๆนะคะทำการรับผิดชอบกระบวนการที่มีชื่อว่ากระบวนการจัดเก็บนะคะ กระบวนการดังกล่าวนะคะ มีการเล่าเรื่องผ่านรูปแบบของ process approach อย่างไรนะคะ ตอนนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ค่ะ ฟริงฟริง วันนี้นะคะดิบก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ เล่ากระบวนการตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ยังหนีไม่พ้นจากหน่วยงานของ warehouse store เลยนะคะ ก็ยังวนเวียนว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 นอยู่นะคะ กับในคลังสินค้าต่างๆนะคะ วันนี้จะเป็นกระบวนการที่มีชื่อว่ากระบวนการจัดเก็บหรือว่า storage นะคะ กระบวนการจัดเก็บเนี่ยเอ่อเรานะคะสามารถจะเล่ารวมกับกระบวนการในเรื่องของการเคลื่อนย้ายก็ได้ การตัดจ่ายการเบิกจ่ายก็ได้นะคะ หรือจะเขียนแยกเป็นเต่าย่อยๆๆของแต่ละกระบวนการก็ได้นะคะ บอกนิดนึงว่ากระบวนการจัดเก็บหรือ storage ตัวนี้นะคะ ก็คือ support operate process นะคะ ก็คือกระบวนการที่ใช้ในการสนับสนุนการทำงานนะคะ ก็อาจจะไม่มีหน้าด่านที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าโดยตรงนะคะ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่มันสำคัญแล้วก็จำเป็นกับเรื่องของระบบคุณภาพมากๆเช่นเดียวกันค่ะ กระบวนการจัดเก็บนะคะ อยู่ตรงนี้ของ Business Flowchart ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ Business Flowchart ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่ดิฟเอามาโชว์ให้ดูนะคะ เนื่องด้วยดิฟพูดหลายครั้งแล้วว่า Business Flowchart ของแต่ละที่ก็จะมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันไปนะคะ หรือว่าหน่วยงานการเรียกชื่อหน่วยงานการแบ่งฟังก์ชันของหน่วยงานแต่ละอย่างก็แตกต่างกันไป หน้าที่ในการรับผิดชอบหรือ route การไหลเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะทำการเขียนตัว Turtle Diagram หรือว่าเขียนตัวเอกสารหรือเซตระบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆต้องสามารถที่จะอธิบาย Business Flow Chart ของเพื่อนๆได้นะคะ ขององค์กรของเพื่อนๆได้ว่ามันมีหน้าตาหรือมันมีลักษณะแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ในกระบวนการนี้ค่ะ กระบวนการจัดเก็บตรงนี้นะจ๊ะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะสามารถอธิบายกระบวนการหรือว่าเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋ในส่วนของ process approach นะคะดิฟขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก tool ตัวหนึ่งนะคะ tool ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า turtle diagram นะคะตรงค่ะ หรือแผนภูมิเต่าของเรานั่นเองค่ะ มารู้จักแผนภูมิเต่ากันก่อนเลยค่ะ แผนภูมิเต่านะคะ หรือ turtle diagram ตรงกลางตัวเต่าเขียนชื่อ process ค่ะ ก็เขียนให้ชัดเจนนะว่ามันเป็นขั้นเป็นตอนกระบวนการอะไรนะคะ อย่าเขียนชื่อฝ่ายโดยเด็ดขาดนะคะ เออแล้วเราก็เริ่มจากการเขียนตรงนี้ค่ะ input หรือปัจจัยนำเข้าที่เราจะใช้ใน process นี้นะคะ เราต้องเตรียมหรือว่าต้องจัดเตรียมเครื่องมือเครื่องไม้อะไร อุปกรณ์อะไร เอกสารข้อมูลอะไร แล้วก็ข้ามไปที่ output ค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังหรือต้องการจากกระบวนการนี้คืออะไร พอเราอธิบายตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ บอก detail นิดนึงค่ะว่ากระบวนการนี้เนี่ยใช้ machine ใช้ equipment อะไรบ้างนะคะ เราก็จะได้มองเห็นภาพรวมของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ เสร็จแล้วก็ข้ามไปเรื่องของ man ค่ะ กระบวนการนี้ใช้บุคลากรหรือว่าใช้ใครในการเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้บ้างนะคะ อย่าลืมอยากให้เพิ่มนิดนึงก็คือเรื่องของ competency ความรู้ความสามารถที่เขาจำเป็นจะต้องมีค่ะ และสุดท้ายนะคะ how to ค่ะ หากแม้ว่าเราไม่เคยเข้าใจกระบวนการนี้เลย เราสามารถไปดูหรือว่าไปหาเอกสารสนับสนุนได้จากตรงไหนบ้างนะคะ เป็น procedure work in ต่างๆ และสุดท้ายคือ เค พี ไอ เป้าหมายของกระบวนการนี้คืออะไร เราจะต่อจิ๊กซอว์และได้รูปแผนภูมิเต่านั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแผนภูมิเต่าในกระบวนการการทำงานไม่ต้องตกกระจายนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ process flow ที่อยู่ใน procedure ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆต้องหาให้เจอว่าตัวไหนคือ input output machine นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวของ flow ตรงเนี้ยนะคะ มันก็จะมี input output machine นะคะ กองกองรวมกันอยู่ในตัวของ flow ตรงนี้นะคะ และ man ค่ะ บุคลากรที่เกี่ยวข้องหาเจอไหมอยู่ตรงไหน ในที่นี้มันจะอยู่บาร์บนค่ะ แต่ว่าแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าหน้าตาของเอกสารของเพื่อนๆเป็นยังไงด้วยนะ มันไม่เหมือนกันนะ เสร็จแล้วเราจะมีการใส่ในส่วนของ document ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วก็เอาเอกสาร เค พี ไอ เข้ามาประกอบเกี่ยวข้อง เราก็จะได้การเล่า process approach โดยที่ไม่ต้องใช้แผนภูมิเต่าก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องหาให้เจอแค่นั้นนะคะอ่ะเมื่อเพื่อนๆนะคะ มีความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ tool ค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ในการเล่า process approach เรียบร้อยแล้ว มา มาเล่ากันนะคะ วันนี้เราจะเล่าในส่วนกระบวนการที่มีชื่อว่ากระบวนการจัดเก็บค่ะ storage ในคลังสินค้าใน store ต่างๆของเรานะคะ กระบวนการนี้ตรงกลางตัวเต่าเขียนชื่อกระบวนการค่ะ ในที่นี้เขียนว่ากระบวนการจัดเก็บนะคะ เสร็จแล้วเราไปที่ input ค่ะคำถามคือถ้าเพื่อนๆจะทำกระบวนการในการจัดเก็บในคลังสินค้าได้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องมีข้อมูลหรือจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเขียนว่าเป็นรายการการจัดเก็บนะคะ เป็น store layout นะคะ เป็น stock card นะคะ เป็นในเรื่องของบันทึกบันทึกการตรวจเช็คสภาพ วัตถุดิบสภาพสินค้าที่เข้าไปอยู่ใน store นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ไอ้หน้าตาของ Turtle Diagram เนี่ยเป็นเพียง guideline นะ เป็นเพียงตัวอย่างที่จะต่อยอดหรือว่าจะจุดประกายให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้หรือเอาไปเขียนในหน้างานของเพื่อนๆได้นะคะ เราไม่สามารถก๊อปไปทางเนี้ยได้ทั้งตุ้นทั้งทั้งดุ้นเลยนะคะ และเอาไปใช้เลยไม่ได้นะคะ มันมันมีอะไรที่มันไม่ตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาไปประยุกต์ใช้ตามหน้างานของตัวเองนะคะ พอเราใส่ Input เสร็จเรียบร้อยค่ะ มา Output ค่ะ ปัจจัยที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราคาดหวังและอยากได้จากกระบวนการการจัดเก็บนี่คืออะไรนะคะ ในที่นี้ดิบก็จะใส่ว่าเป็นการจัดเก็บวัตถุดิบนะคะ การจัดเก็บ work in process การจัดเก็บ เอฟ จี ต่างๆนะคะ แบบไหนแบบถูกต้องไม่เสียหายนะคะ แล้วก็มีจำนวนที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ก็เหมาะสมในส่วนของเอ่อ minimum maximum ต่างๆ นานาเหมาะสมปริมาณเท่าไหร่ ทีนี้ พอเราใส่ input process output เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของกระบวนการนิดนึงว่ากระบวนการของเราเนี่ยจำเป็นหรือจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเพื่อที่จะทำตามกระบวนการนี้ได้นะคะ ในที่นี้ดิก็ใส่ว่ามันจะต้องมีพื้นที่ store อ่ะทีนี้อาจจะต้องมีตู้เย็นหรือเปล่าอ่ะทีนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เออไม่ใช่ว่าเออต้องไปดูก่อนว่าหน้างานของเราเนี่ยมันจะต้องใช้เรื่องนี้ไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้แต่ว่าเฮ้ยที่เขียนว่าต้องมีไปซื้อตู้เย็นมาไม่ใช่นะคะ มี conveyor ไหมมีเครนไหมมี shelf ไหมมีตัว roller ไหมใช้อุปกรณ์ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้ปรินเตอร์ในการเก็บข้อมูลต่างๆใน store ไหมนะคะ ใช้ตัว handheld ยิงข้อยิงบาร์โค้ดต่างๆไหมเราก็ใส่มาให้ครบ กระบวนการการจัดเก็บเกี่ยวข้องใครบ้าง ในที่นี้ก็ดิก็จะใส่เป็น warehouse เนาะอ่ะก็ใส่ไป ดิบอกว่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือเวลาเราใส่ man อ่ะให้เพิ่ม competency หรือว่าความรู้ความสามารถที่คนคนนี้จำเป็นจะต้องมีอ่ะมีอะไรนะคะ ใส่ไปทำไม ใส่ไปเพื่อง่ายต่อการทำตัวของการฝึกอบรม ใส่ไปเพื่อง่ายต่อการทำ job description ใส่ไปเพื่อง่ายต่อเรื่องของการประกาศสรรหาว่าจ้างบุคลากรนะคะ ในที่นี้เนี่ยดิวก็จะใส่ว่าเป็นฝ่ายเอ่อฝ่าย warehouse เนอะความรู้ความสามารถที่จำเป็นจะต้องมีดิบก็ใส่ว่าเป็นเรื่องของการ FIFO ชิ้นงานเนอะ first in first out ทำอย่างไรนะคะดิบใส่ว่าเป็นวิธีการตรวจนับสต็อกนะคะ อันนี้ดิบก็ใส่ไปเป็นตัวอย่างเนาะสุดท้าย สอง เรื่องค่ะ ก็คือเวลาที่เราจะทำการจัดเก็บได้เนี่ย เราจะต้องมี procedure หรือว่าแบบ เฮ้ย ถ้าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันไม่เคยทำงานในส่วนของ warehouse หรือ store เลย ฉันจะไปอ่านหรือว่าไปหาความแจ่มแจ้งแดงแจ๋หรือว่าไปให้ใครเนี่ยช่วยอธิบายเนี่ยจากเอกสารอะไรนะคะ ในที่นี้ดิบใส่เป็น procedure เรื่องของการจัดเก็บ storage หรือว่าถ้าเพื่อนๆเขียนรวมกันว่าเป็น procedure warehouse ก็ตรงนั้นก็ได้ แต่อาจจะแบบว่าต้องลิงก์ให้ถูกต้องนะคะดิบบอกว่าดิบมี work instruction ค่ะดิบมีขั้นตอนการทำ FIFO ค่ะ ดิบมีในเรื่องของขั้นตอนการรับแล้วก็การตัดจ่ายนะคะอ่ะก็ใส่ไปให้เรียบร้อยให้ครบนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะถามว่าแล้วเป้าหมายอะที่จะบอกว่าการจัดเก็บของเราเนี่ยมันถูกต้องมันดีมันครบถ้วนมันประสบความสำเร็จเนี่ยคืออะไรนะคะ ในที่นี้ดิบก็ใส่ว่าเป็นในเรื่องของ inventory turnover นะคะ inventory turnover rate นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเรื่องของ percent stock error เนอะแบบความผิดพลาดความเสียหายความเอ่อ diff กันนะคะ ในระหว่างปริมาณที่มันมีอยู่จริงในฐานข้อมูลกับปริมาณที่มันอยู่หน้างานเนี่ยมันมันมัน diff กันแค่ไหนนะคะ stock cost ต้นทุนที่เราใช้ในการจัดเก็บเป็นเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจำนวนชิ้นงานที่เราเก็บเกินตัว shelf life นะคะ ตัวอายุของมันนะคะ แล้วเราแบบคือไปเก็บแล้วมันเสียเสียพื้นที่แล้วมันไปค้างอยู่ที่ shelf เนี่ยมีเป็นเท่าไหร่มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อันนี้เราก็จะได้การเล่ากระบวนการการจัดเก็บหรือว่า storage ของเรานะคะ ซึ่งหนีไม่พ้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงาน warehouse store นะคะ เพื่อนๆก็ไปสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ตามหน้างานจริงของเพื่อนๆได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดิบจะพูดตลอดเลยว่าอันเนี้ยเราต้องไปประยุกต์ใช้ตามหน้างานจริงของเรานะ เราไม่สามารถเอาอันเนี้ยไปแล้วก็แบบ copy แล้วไปใช้ซื่อๆดื้อๆแก๊กๆเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละองค์กรแต่ละ culture แต่ละธุรกิจนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปในตัวของ process approach ตัวเนี้ยนะคะ แต่ว่าดิบอยากให้ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของวันนี้ค่ะ ในส่วนของแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการตอนที่ สิบสอง นะคะ ก็จบลงด้วยดีจ้า หากแม้ว่าตอนนี้นะคะ มีความผิดพลาดประการใดดิต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมนะคะ หรือสามารถอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสามารถชี้แจงในจุดที่ดิทำผิดพลาดได้นะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามตอนอื่นๆๆๆๆไปด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ